กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Clash of Minions นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มาในแนว Idle RPG นะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยเราสามารถจัดวางไว้ได้มากกว่า 5 ตัวละคร และเห็นตัวละครเล็กๆเหล่านี้ไหมครับคือตามชื่อเกมเลยคือ Minion ครับ เราจะมี Minion เนี่ยมาสนับสนุนการโจมตีของฮีโร่ด้วย และการจัดตี้ครับไม่ได้มีแค่3คูณ3นะฮะคราวนี้มาเป็น5คูณ3เลยครับเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนเอาตัวละครไหนไปยืนตรงไหนนู่นนั่นนี่อย่างเช่นสายแท้งคนไปยืนหน้าอะไรอย่างนี้นะครับสายสนับสนุนหรือว่าสายนักเวทควรไปยืนหลังอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เนื่องจากมันเป็นเกมแนว Idle เนาะซึ่งเกมแนว Idle เนี่ยเราจะไม่ได้สนใจเรื่องของการต่อสู้มากมายนัก เนื่องจากมันมี auto ใช่ไหมครับเราเน้นเรื่องของการเอาทรัพยากรที่เราได้รับมาเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาตัวละครซะมากกว่านะครับเพราะนั้นการต่อสู้ก็ตามที่เห็นครับ auto ครับผมแต่อาจจะสู้นานนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องฆ่าพวก minion ด้วยไงไม่ได้ฆ่าพวกฮีโร่อย่างเดียวนะครับเอฟเฟกก็ตามที่เห็นครับว่าก็ดูใช้ได้นะคือ object มันเยอะไงทหารมันเยอะ minion มันเยอะตัวเลขมันเลยเยอะตามไปด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ครับเมื่อเราผ่านด่านนะครับจะมีคำสั่ง Auto Progress ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือมันจะผ่านด่านไปให้เราเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะมีโควต้าครับมันจะผ่านให้เราแค่10ด่านเท่านั้นหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปต่อไม่ไหวหรือว่าเราสู้กับบอสชนะอะไรเงี้ยมันก็จะจบเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเกมแนว Idle นะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะปล่อยให้ตัวละครมันฟาร์มทรัพยากรเองได้เลยแล้วเราก็ค่อยมาเก็บที่กล่องเห็นไหมแล้วถ้าเกิดอยากได้ทรัพยากรมากขึ้นเราก็ไปลุยด่านนะครับซึ่ง dungeon ของเกมนี้ครับมันจะอยู่ที่ด้านบนเลยเวลาเราสไลด์หน้าจอนะนั่นแหละมันจะมีบอกอยู่ว่าตอนนี้เราถึงด่านไหนแล้วผมค่อนข้างชอบนะดีไซน์มันแบ่งเป็นสัดส่วนแบบชัดเจนดีด้านล่างก็ปล่อยฟาร์มไปด้านบนก็มี dungeon ให้เราดูอะไรอย่างนี้ทีนี้อีกส่วนหนึ่งครับมันจะแอบอยู่บริเวณด้านซ้ายบนท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปไกลนิดนึงนะครับมันจะมีแท็บหนึ่งที่ชื่อว่า Adventure ครับอันนี้นะครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นโฆษณาผ่านทาง Facebook หรือ YouTube นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูด่านหนึ่งก็แล้วกันอันนี้ครับตัวอย่างเห็นไหมครับผมก็ต้องกดไอ้ตรงห่วงนะครับเพื่อที่จะให้หินเนี่ยมันมาปิดทางนะครับแล้วผมต้องกดห่วงตัวนี้เพื่อให้ตัวละครเราเดินนะครับเข้าใจยังคือไอ้เกมนี้มันมีระบบแบบนี้ด้วยเว้ย เป็นไงล่ะอันนี้คือตรงปกนะครับในโฆษณามีใช่ไหมครับในเกมนี้ก็มีนะฮะปล่อยหิน ดันมันออกมาโอเค นี่ต้องปล่อยเชือกด้วยโอเคก็เพลินๆดีนะ <laughs> เพลินๆดีเพลินๆดี ส่วนเรื่องของการต่อสู้รูปแบบอื่นๆจะอยู่ด้านล่างครับด้านซ้ายของไอ้รูปกากบาทตรงนี้นะไอ้ที่เป็นรูปดาบไขว้นี่คือหน้าจอนี้นี่แหละครับไว้ฟาร์มเนาะอันที่2นี่คือจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับก็มีอะไรบ้างอันแรก Bounty Guild อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการส่งฮีโร่ไปหาของนั่นเองครับพอดีผมส่งไปเรียบร้อยแล้วไงได้รับของเรียบร้อยแล้วนี่เอาล่ะทีนี้เราก็จะส่งใครแล้วก็ดูนิดนึงด้วยนะว่ามันได้อะไรครับเอาอันนี้ดีกว่าเงิน cash deploy ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีแบบว่า ต้องเอาตัวละครท่านนั้นท่านนี้อะไรลงเงี้ยซึ่งเราสามารถกด auto select ก็ได้ง่ายๆ เห็นไหมแค่นี้แหละก็ deploy ได้เลยนะครับ แล้วก็รอเขากลับมาแค่นั้นเอง ก็อย่าลืมส่งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันต่อไปครับเป็น arena นะครับ แน่นอนครับศึกชิงเจ้ายุทธภพครับ ท่านผู้ชมเนี่ยมีความจำเป็นต้องตั้งตีป้องกันก่อนนะ ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวโดนเขาหวดแล้วอันดับร่วงนะครับ ก็คือกด auto deploy ได้เลยนะครับ ด้านล่างแค่นี้แหละก็จะเป็นการจัดป้องกันนะครับ หรือเราอยากจะจัดเองอะไรไงก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนในที่มันแจ้งเตือนคือมีใครมาโจมตีเราบ้างเห็นไหมแล้วก็มีคำสั่ง revenge หรือว่าแก้แค้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราจะบวกกับใครก็กดคำว่าฟรีได้เลยนะ แล้วก็ดูพลังตัวเองนิดนึง เจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึง ผมสู้ใครไม่ได้เลย refresh กันละกัน <laughs> หาคนที่อ่อนกว่าหน่อย โอ้ ไม่มีเลยอาจจะต้องไปอัปเกรดตัวละครให้เก่งกว่านี้ก่อนค่อยลงใหม่ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น dungeon นะครับ ซึ่ง dungeon เนี่ยคือประมาณแนว roguelite ครับ คือมันจะมีเป็นด่านๆให้เราเลือกดู map ด้านขวาบนก็ได้ถ้าเกิดเราไปที่กระโจมบางทีก็แบบว่ามีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นนู่นนี่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่อสู้ครับ เมื่อสู้ชนะแล้วนะฮะ เราก็จะได้รับ buff แบบสุ่มมาด้วย ซึ่งมันจะมีผลแค่ในการเล่นรอบนี้เท่านั้นไงแล้วก็เรื่องของเลือดครับ เมื่อมันลดไปแล้วมันก็จะลดไปเลยเข้าใจใช่ไหมนั่นแหละก็คือสไตล์แบบแนว roguelite ครับ ซึ่งในเกมนี้มันก็มีกับเขาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมจัดตีใหม่กันแล้วกันเนาะ อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เนี่ยเมื่อเลือดลดแล้วลดเลยครับ ควรมีตัวพระนะครับมาช่วยด้วยนะครับ โอเคไปลุยเลยกันแล้วกันนะครับ น่าจะชนะไปได้ง่ายๆครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นไม่นานไง แล้วพวกตัวละครเนี่ยมันยังเลเวลต่ำอยู่เห็นไหมครับ ชนะแบบชิวๆเลย และก็อย่างที่บอกครับ เมื่อเราชนะปั๊บได้รับของรางวัลปุ๊บ มันก็จะมีสุ่ม buff ให้เราเลือกเห็นไหมครับนะเราก็ต้องอ่านนิดนึงว่าจะเอา buff อะไร แล้วก็มีผลกับตัวละครไหนครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เปิดแล้วในขณะนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะของการไต่หอคอยนั่นเอง มันก็จะไปทีละชั้นชั้นชั้นอ่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับมีคำสั่ง auto ด้วย ก็คือให้มันผ่านด่านไปเรื่อยๆจนกว่าตี้ของเราจะไม่ไหวนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนจะ auto เนี่ยจัดทีมหน่อยนะ คือดูทีมของผมเนี่ย <laughs> ไม่ได้จัดมาครับ มีบางตัวเวลหนึ่งอยู่เลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องจัดทีมก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้คำสั่ง auto นะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดกายปองกันนะครับ แต่ว่าต้องรับของรางวัลก่อนครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนไอ้ที่ผมกดเมื่อกี้คือ Adventure ใช่ไหมจะบอกว่ามันมีพวกอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ มากมายรางวัลเติมเงินไอ้ขึ้นเครื่องหมายตกใจอ่ะเข้าไปดูนะ มันจะมีพวกรับของฟรีด้วย แล้วก็ด้านขวาบนตรงนี้ครับก็จะมีจดหมายแจกของฟรีด้วยเช่นเดียวกัน รวมไปถึงฮีโร่ของเราครับถ้าเกิดว่าฮีโร่ของเราเนี่ยเพิ่งได้มาเป็นคนแรกอ่ะหรือตัวแรกอะครับเราสามารถที่จะไปรับข้อมูลได้นะเหมือนกับมันจะมีสารานุกรมของมันอะเมื่อเราคลิกมาแล้วอะมันจะมีด้านขวาเห็นปะมันจะมีพวก story หรืออะไรเงี้ยคลิกเข้าไปดูได้แล้วก็ตัวไหนที่เรายังไม่ได้รับอะครับมันจะรับเงินได้ฟรีครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเปิดกระปองกันนะครับสำหรับกระปองจะอยู่เมนูด้านขวาล่างเลยนะครับอันนี้นะครับเนี่ย Recruit 10x เนี่ยคือเราเล่นไปตามเนื้อเรื่องแป๊บหนึ่งเขาก็จะมีตั๋วแจกมาซึ่งตอนนี้ผมมี20ใบนะครับเดี๋ยวดูตู้อื่นก่อนละกัน ตู้นี้ก็ใช้อีกตัวหนึ่งไม่มีข้ามไปตู้นี้ใช้แต้มเพื่อนนะครับงั้นก็ต้องเปิดตู้นี้สินะตู้ฟรีนะครับจัดไป ดูซิว่าจะได้ใครนะครับ จะ skip ก็ด้านขวาบนได้เลยนะครับ โอ้ดูจากดวงดาวแล้วมีสีม่วงแค่ใบเดียวนะฮะ ใครอะ <laughs> ตะลุงจากไหนไม่รู้อุ้ยตัวนี้เท่ตัวนี้เท่ อันนี้ชาวไวกิ้งครับผม อะไรเนี่ย Lizard Man เหรอ นี่ไงสีม่วงครับผมตัวนี้ โอ้เป็นตัว support นะครับ โอเคครับ ก็ตามนี้ถ้ามันไม่มาแนะนำตัวก็แสดงว่าซ้ำเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเปิดใหม่ครับ ผมเปิดได้อีกรอบหนึ่ง รอลุ้นที่ดวงดาวนะฮะ สีม่วง2ใบครับรอบนี้ อ้าวได้ตะลุงไวกิ้งอีกแล้ว ว้า เอวอสเท่ดีครับหุ้ยโอ้โหตัวนี้ขี่ม้ามาเลย ว้าสวินครับผม นักธนูก็เรียกได้ว่ารอบนี้เปิดได้หลากหลายครับเปิดได้หลากหลาย ทีนี้ถ้าเกิดว่าตั๋วหมดก็สามารถใช้เงิน cash เปิดได้เลยครับ 2,700 ต่อ1รอบนะครับผมเปิดได้2ครั้งผมจะเปิดเลยกันละกันนะครับ รอบนี้ได้อะไรเอ่ยสีม่วง2ใบแล้วครับ skip เลยแล้วกันนะรอบนี้ ก็ได้ตัวใหม่ทั้งคู่เลยนะฮะมีสายแทงกับนักเวทนะได้อีกรอบหนึ่งจัดมา skip คราวนี้ได้ตัวแทงครับก็ไม่มีสีม่วงเลยครับน่าเสียดายครับรอบนี้ สำหรับวิธีการอัปเกรดนะครับก็อยู่ข้างๆกระป๋องเลยตรงนี้เลยนี่เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะอัปเกรดใครเดี๋ยวเนื่องจากว่าตัวแท้งผมอ่ะไม่ค่อยมีไงผมอาจจะต้องอัปเกรดตัวแท้งก่อนเอาคนนี้ก่อนละกันนะครับเป็นตัวแท้งเนาะ เสร็จแล้วดูด้านล่างได้เลยครับเราสามารถกดค้างไว้ได้นะครับเป็นการอัปเกรดครับเมื่อถึงเพดานเลเวลครับเลเวล10 20 40อะไรเงี้ยเนาะมันจะต้องใช้ไอเทมอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็น potion แบบนี้อันนี้ก็จะหายากกว่าพวกไอเทมชิ้นอื่นนิดนึงแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมที่แบบลงหอคงหอคอยอ่ะนั่นแหละมันก็จะได้ง่ายหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกตัว passive skill ด้วยนะครับก็อัปเกรดให้เต็มที่ไปได้เลยนะฮะทีนี้มันจะมีอัปเกรดอีกตัวหนึ่งข้างๆกันนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือเวลาที่เรามีตัวซ้ำไงครับเราสามารถมาปลด limiter ได้แต่ตัวนี้ไม่มีใช่ไหมก็ช่างมันกันละกันครับตัวไหนมีก็อย่าลืมมาอัปเกรดตรงนี้ด้วยเนาะแต่พอเรากดย้อนกลับไปครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามันมีตัวซ้ำอยู่เพียบเลยนะเราสามารถใช้คำสั่งอัปเกรด all ก็ได้นะครับนี่ไงมันก็จะเลือกให้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนมาอัปเกรดตัวไหนที่มันอัปเกรดได้ใช้คำนี้แล้วกันตัวไหนที่มันอัปเกรดได้มันก็จะอัปเกรดให้เลยเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะใช้ตัวซ้ำกันนะครับทีนี้พออัปเกรดไปแล้วรอบนึงนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ตัวซ้ำกันก็ได้แล้วนะก็คือจะใช้แค่ตัวที่มันเป็นธาตุเดียวกันก็คือดูธาตุตรงนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็จะแนว Idle ก็จะเป็นแบบนี้แหละการอัปเกรดไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ตัวละครนิดนึงนะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ skill ใช่ไหม skill อันนี้มันขึ้นจากการปลดเลเวลของเราอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรส่วนด้านล่างครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ เขาเรียกว่าอะไรนะริ้วล้อของเราอ่ะก็อย่าลืมมาติดด้วยกันละกันนะครับกด draft all ได้เลยนะครับแล้วก็ไอ้ริ้วล้อของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยก็คลิกไปที่ริ้วล้อได้นะครับมันจะมีคำสั่ง retreat อันนี้ก็คือเอาออกจากตัวละครหลักนะแล้วก็จะมีตัวของ strengthen ใช่ไหมครับที่เป็นการอัปเกรดนะครับแต่ว่าตัวนี้อัปเกรดไม่ได้แล้วน่าเสียดายจังเลยมันจะต้องเป็นตัวที่มัน rare กว่านี้หน่อยไอ้ตัวนี้มันสีเขียวไงมันจะมีระดับความ rare ด้วยอ่ะมันมีสีม่วงสีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับพวกนี้ ส่วนอื่นๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องกลับมาที่หน้าแรกสุดนะครับนี่ก็จะเป็นเมืองของเรานะครับมันจะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยเช่น Hero Echo นะครับไอ Hero Echo เนี่ยมันก็คือการเอาตัวละครที่เราอ่ะไม่ได้อยู่ในตี้หลักอย่างตี้หลักเราจะมี5ตัวใช่ไหมแล้วเกมนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆมันวางตัวละครได้มากกว่า5คนไง6 7 8อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถกดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเลือกฮีโร่ที่เราแบบอยากให้เลเวลอ่ะมันเยอะโดยที่เราไม่ต้องอัปเกรดเข้าใจใช่ไหมครับเลเวลของมันเนี่ยจะไปสูงเท่ากับตัวละครที่เลเวลต่ำสุดที่อยู่ในตี้หลักของเรา อย่างเช่นตี้หลักของผมเนี่ยมันเลเวล20 ใช่ไหมครับเนี่ยตี้หลักผมอะเลเวลต่ำสุดคือ 20 เวลาเราเอาตัวละครเลเวล1มาใส่มันก็จะกลายเป็น 20 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้ตัวละครที่อยู่ด้านล่างเวลเยอะขึ้น ก็ต้องไปอัปเกรดตัวละครหลักด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็นี่ครับมันมีการแจ้งเตือนครับว่าผมสามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ แต่ว่าไว้ก่อนดีกว่านะ ยังไม่รู้จะเอาตัวไหนเข้ามาใส่ ส่วนอันต่อไปที่เป็นน้ำพุนะครับน้ำพุอันนี้ก็คือตอนที่เราเอาตัวละครซ้ำมาอัปเกรดจำได้ไหมครับมันคืออันนี้แหละอันเดียวกันนะฮะเห็นไหมก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับก็คือที่เป็นรูปเรือนะครับ อันนี้ก็คือเอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยไปทำการ reset นั่นเอง อย่างเช่นเมื่อกี้เราเปิดปองได้ตัวดีๆมา บางตัวเราไม่ใช้แล้วอ่ะเราก็เอาไป reset ซึ่งจะฟรีวันละ2ครั้งนะครับ ก็ reset ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าครั้งต่อๆไปมันก็จะใช้เงิน cash อะไรประมาณนั้นนะครับ เอาล่ะอันต่อไปด้านล่างครับ อันนี้ก็คือการขายตัวละครนั่นเองครับ เราติ๊กตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะให้ขายพวกที่มันเป็นสีเขียวทิ้งไปให้หมด แล้วก็มีโอกาสที่ไอตัวสีเขียวมันจะกลายเป็น ตัวสีน้ำเงินด้วยนะครับโอ้เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆตัวนี้ แล้วก็อันสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือเป็น Revert Hero แต่พอดีผมยังไม่มีฮีโร่ไง มันต้องเป็นฮีโร่ที่เก่งๆแล้วอ่ะอัปเกรดไปไกลๆแล้วมันจะมีการ revert ได้นะครับ ส่วนที่ยังไม่ได้พูดถึงในหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อันด้วยกันนะครับ อันนี้ข้ามนะ มันปิดอยู่ฟังก์ชันยังไม่เปิด อันบนคือเปิดกายปองนั่นแหละ ส่วนอันนี้คือ ranking นะครับ เดี๋ยวต้องเล่นไปไกลกว่านี้เดี๋ยวมันจะเปิด ก็เข้าไปดูได้ว่าใครไต่อันดับไปถึงไหนนะครับ แล้วก็มีร้านค้า ซึ่งร้านค้ามันก็จะแยกตามสกุลเงินน่ะ แล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆ ที่เราไปลงมา ไม่ว่าจะเป็นดันจง dungeon ไต่หอคอย arena อะไรเงี้ย มันก็จะแยกไอตัวสกุลเงินอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มาเช็คกันเองเนาะ แล้วก็อีกอันนึง Alliance นะครับ หรือว่าระบบ clan ของเรานั่นเองนะครับ ก็หา clan อยู่ให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ เพราะว่าพอเราเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะให้ทำเลยคือนี่ครับ ให้เราวางเรือของเราครับว่าเราจะอยู่ตรงไหน แหมอย่างจะไปทำสงครามเลยดิ มันจะมีให้เราเลือกนะ เราจะวางแบบเรือของเราตรงไหน ผมก็เลือกที่มันว่างๆอยู่ตอนนั้นนะ แล้วดูมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ Expedition ซึ่งยังไม่เปิด ร้านค้าเปิดแล้ว อันนี้ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของกิลก่อนถึงจะมาแลกได้ คำถามคือแล้วมันมีอะไรบ้าง มันจะมีอันนี้ครับ Dimension Rift Dimension Rift ก็ยังไม่เปิดนะครับ มีอีกอันนึงคือ Abyss Cave ซึ่งอันนี้แหละครับ เอาไว้สู้กับบอส แล้วเราก็จะได้รับไอเทมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงแต้มกิลด้วย โอเค ก็อย่าลืมไปลงด้วยวันหนึ่งลงได้ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือ Alliance Hall นะครับ ก็คือจะเป็นศูนย์รวมของตัว clan ของเรานั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่เห็นไหม แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะออก clan นะดูด้านล่างมันจะมีพวกเมนูเพิ่มเติมอย่างเช่นอันนี้ครับก็คือจะเป็น log ใครเข้าใครออกนู่นนั่นนี่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอันที่2ครับรายชื่อสมาชิก ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการออกคือตรงนี้เลยเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นหัวหน้า clan มันก็จะจัดการพวกกิลอะไรได้ตรงนี้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้ก็มาลองดูกันแล้วกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีระบบที่น่าสนใจแต่ว่าบางอันมันยังไม่เปิดเท่านั้นเองนะครับโอเคก็สำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ก่อนจากลากันไปครับเราไปดูเรื่องการ setting กันดีกว่านะครับซึ่งเวลาเราจะไป setting นะครับต้องกลับไปที่ไอ้หน้าไอ้นี่ก่อนที่เป็นรูปดาบควายอ่ะและเดี๋ยวรายละเอียดของ ID เราจะโผล่ขึ้นมาด้านซ้ายบนแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนชื่อนู่นนั่นนี่ส่วนการตั้งค่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดการ ID ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ล็อกอินมาเนี่ยก็คือเข้ามาที่นี่ได้นะครับมันจะมีการลิงก์กับตัวของ IGG Account ด้วยนะครับซึ่ง IGG Account เนี่ยเวลาจะสมัครก็สมัครง่ายนิดเดียวเองครับก็แค่ใส่อีเมลเข้าไปนะครับแล้วก็ send ให้เขาส่งตัวของ verification code มาแล้วเราก็เอาโค้ดนะที่อยู่ในอีเมลเนี่ยมากรอกแล้วก็กด next แค่นี้เองนะครับก็จะเป็นการสมัคร ID เนาะ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับคราวนี้เวลาเราจะลิงก์เนี่ยก็ใส่ ID ที่เป็นอีเมลของเราแล้วก็password ที่เราตั้งได้เลยนะครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างง่ายครับไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนสมัครใช้บริการแบบ Website ทั่วไปอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราลิงก์เกมเนี้ยเข้ากับ IGG Account ได้นะครับก็เผื่อจะไปเล่นเครื่องอื่นอะไรก็ว่ากันไป ส่วนนั้นต่อมานะครับอันนี้เป็น Switch Server นะครับก็คือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเผื่อในอนาคตมันมีหลายเซิร์ฟเวอร์ไงเพราะนั้นถ้าเกิดอยากจะแบบอยู่แบบคิวเดียวกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้มันถูกต้องแล้วกันเป็นเซิร์ฟเดียวกันนะครับ ส่วนนั้นต่อไปเป็นภาษานะครับภาษาไม่มีภาษาไทยนะครับก็ไม่งั้นผมคงรีวิวตัวเกมเป็นภาษาไทยไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็อื่นๆเช่น Gift Code นะครับ Item Code ใครมีก็มาบอกกันนิดนึงก็แล้วกันนะฮะส่วนด้านล่างจะมีเรื่องของการปรับคุณภาพของกราฟิกด้วยนะครับก็คือปรับได้ตรงนี้เลยนะวันนั้นก็ตามที่เห็นครับสำหรับเกมนี้ใครชอบแนว Idle แนวตั้งนะครับแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็คือไอระบบ Adventure นี่แหละครับเหมือนดูโฆษณาใน Facebook แต่ว่าเราเล่นเกมแบบนั้นได้จริงๆครับแหมหาซะนานเลยนะฮะไหนลองดูด่านนี้ดิจะผ่านยังไงวะไหนลองดูด่านนี้ดิจะผ่านยังไงวะโอ้โหด่านนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้หมองกันเยอะนิดนึงฮะมีการดันหงดันหินเอามาติดตรงนี้ผมไปต่อไม่ได้แล้วแหมเอาเป็นว่าแค่นี้ละกันท่านผู้ชมลองไปโหลดมาเล่นดูกันเองนะครับ